กุ้ยเฟยชิวความวลพกาละอายนาง คือคำโครงภาษาจีนนะครับที่ใช้เรียกหยางกุ้ยเฟย1ใน4สาวงามแห่งแผ่นดินจีนครับซึ่ง4หญิงงามแห่งแผ่นดินจีนนะครับหรือว่าที่เราเรียกสั้นๆว่าสี่ยอดประทูนะครับประกอบไปด้วยคนแรกนะครับไซซีมัจฉาจมวารี คนที่2หวังเจาจวินปักสีตกนภา คนที่3เตียวเซียนจันหลบโฉมสุดา และคนที่4หยางกุ้ยเฟยมวลพกาละอายนางซึ่งพระนางนะครับมีตัวตนอยู่จริงนะครับในสมัยของราชวงศ์ถังนะครับผมในสมัยของจักรพรรดิถังสวนจง ซึ่งจักรพรรดิถังสวนจงเนี่ยท่านก็เป็นหลานนะครับของบูเช็กเทียนนะครับจักรพรรดิหญิงองค์แรกแล้วก็องค์เดียวนะครับของแผ่นดินจีนครับ ซึ่งครั้งหนึ่งนะครับเมื่อพระนางหยางกุ้ยเฟยเนี่ยได้ไปชมทุ่งดอกไม้นะครับปรากฏว่าเหล่าดอกไม้เนี่ยได้เห็นความงามของพระนางนะครับผม ก็ถึงกับตะลึงงึงงันนะครับกับความงามของพระนางนะครับและได้หุบกลีบลงนะครับผมจึงเป็นที่มาของมวลพกาละอายนางหรือว่าที่ภาษาจีนนะครับพูดว่ากุ้ยเฟยชูควา ซึ่งหยางกุ้ยเฟยนะครับมีชื่อเดิมว่าหยางอี้หวนนะครับเป็นชาวเมืองฉู่นะครับหรือว่าเมืองเฉิงตูในปัจจุบันฮะ เมื่อพ่อแม่ของนางตายนะครับนางก็ย้ายมาอยู่กับลูกพี่ลูกน้องของนางนะครับหยางกัวจงสำหรับประวัติของหยางกุ้ยเฟยนะครับผมนางมีนามเดิมว่าหยางอี้หวนนะครับ เมื่อเข้าสู่วัยแต่งเนื้อสาวนะครับความงามของนางเนี่ยก็เป็นที่ล่ำลือเลยนะฮะ จนเมื่อถึงอายุ 16 นะครับนางก็ได้รับคัดเลือกนะครับให้เข้าวังไปเป็นชายาของหลี่เหมา ซึ่งหลี่เหมาเนี่ยก็เป็นพระโอรสนะครับของจักรพรรดิถังสวนจงนะครับซึ่งเป็นจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่มากพระองค์หนึ่งนะครับของราชวงศ์ถังครับผมซึ่งในช่วงต้นของรัชสมัยของพระองค์นะครับผมราชวงศ์ถังเนี่ยมีความรุ่งเรืองนะครับผม รุ่งเรืองมากๆนะครับจนเกิดคำกล่าวที่ว่าถนนทุกสายนะครับมุ่งสู่ฉางอาน กลับมาที่หยางอี้หวนนะครับซึ่งตอนนี้ได้แต่งงานกับหลี่เมานะครับโอรสองค์ที่18นะครับของจักรพรรดิถังสวนจงซึ่งต่อมานะครับองค์จักรพรรดิเนี่ยก็ได้เห็นนางเข้านะครับแล้วก็ถูกใจอย่างแรงนะฮะซึ่งนอกจากความงามที่นางมีอยู่10เต็ม10อยู่แล้วนะครับนางยังเป็นผู้หญิงที่มีการศึกษานะครับมีความสามารถด้านบทกวีด้านการเล่นดนตรีนะครับเรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงที่ตรงสเปคตามแบบของราชวงศ์ถังมากๆเลยคนหนึ่งฮะซึ่งจักรพรรดิถังสวนจงก็ถูกใจมากๆนะครับผมก็ไปขอลูกสะใภ้นะครับมาเป็นเมียนะครับผมซึ่งหลี่เมาเนี่ยก็เกรงใจพ่อนะครับแล้วก็หวังนะครับราชสมบัติในภายภาคหน้าด้วยนะฮะก็ยกเมียให้กับพ่อโดยง่ายฮะ เมื่อจักรพรรดิถังสวนจงนะครับได้หยางอี้หวนมาเป็นเมียนะครับผมใช้เวลาไม่นานนะครับผมหยางอี้หวนก็ได้ตำแหน่งเป็นหยางกุ้ยเฟยครับผม เรื่องราวต่อมาก็เป็นการใช้ชีวิตอย่างสุขสำราญภายในวังหลวงนะครับเพราะทั้งสองพระองค์เนี่ยมีความเป็นศิลปินอยู่แล้วนะครับผมก็มีการร้องรำทำเพลงกันอย่างยิ่งใหญ่นะครับผมจักรพรรดิถังสวนจงในตอนนี้นะครับลุ่มหลงในตัวของพระนางหยางกุ้ยเฟยมากๆเลยนะครับจนพระองค์เนี่ยไม่ทำอะไรแล้วจะอยู่กับเมียอย่างเดียวโดยที่หารู้ไม่ว่าภายนอกวังเนี่ยมีการฉ้อราษฎร์บังหลวงกันไปทั่วเลยนะเราขุนนางจึงได้ก่อกบฏขึ้นนะครับผมและทำให้องค์จักรพรรดิกับพระนางหยางกุ้ยเฟยเนี่ยต้องหนีนะครับออกนอกเมืองฮะแต่หนีไปได้ไม่ไกลนะครับก็ถูกทหารกบฏเนี่ยจับตัวไว้ได้นะครับผม แล้วก็บังคับให้องค์จักรพรรดิเนี่ยประหารพระนางหยางกุ้ยเฟยนะครับในข้อหาที่ทำให้องค์จักรพรรดิเนี่ยลุ่มหลงแล้วก็ทำให้บ้านเมืองเนี่ยล่มจมครับและนั่นก็เป็นวลีเปรียบเลยพระนางหยางกุ้ยเฟยนะครับว่างามล่มเมืองครับและแม้จักรพรรดิถังสวนจงจะรักหยางกุ้ยเฟยมากแค่ไหนนะครับพระองค์เนี่ยก็เลือกที่จะประทานผ้าแพรสีขาวนะครับให้กับพระนางหยางกุ้ยเฟยนะครับเพื่อผูกคอตายครับ และนั่นก็เป็นจุดจบนะครับของหยางกุ้ยเฟยสาวงามเจ้าของวลีมวลพกาละอายนางแห่งราชวงศ์ถังครับผม